ผม รายงานจากที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับประมาณสักเกือบบ่าย 2 โมงได้ หลังจากที่ประมาณสักเกือบบ่ายโมงครึ่งนะครับเกิดเหตุ รู้สึกถึงความสั่นไหว ผมอยู่ที่ชั้น LG ชั้นล่างนะครับกำลังจัดเวทีเสวนาอยู่นะครับแล้วก็อยู่บนเวทีกับดร.เอกับอาจารย์ธนพรเรารู้สึกว่าได้รับแรงสั่นไหว แล้วผมกับอาจารย์เอดร.เอเนี่ยเราแหงนขึ้นไปด้านบนนะ เราเห็นดวงไฟหรือว่าโคมไฟด้านบนมันแกว่งนะครับผมรู้สึกมึนหัว อาจารย์ธนพรก็เลยทักขึ้นมานะครับอาจารย์ธนพรก็เลยทักขึ้นมาว่า น่าจะเป็นแผ่นดินไหวนะครับเราเลยเห็นตรงกันว่าเป็นแผ่นดินไหวแน่ๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะ อพยพออกมาจากที่อาคารชั้น LG ที่งานสัปดาห์หนังสือศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ ทีนี้ปรากฏว่า หลังจากขยับขึ้นมาเนี่ยผู้คนก็เริ่มรับทราบนะครับถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแล้วค่อนข้างแรงนะครับ ตอนที่เกิดเหตุผมไม่มั่นใจว่าระดับเท่าไหร่แต่ว่าค่อนข้างแรงแล้ว ดวงโคมไฟเนี่ยโยกไปโยกมาค่อนข้างสั่นไหวรุนแรงมากนะครับ หลังจากเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ย ต้องสะท้อนอย่างตรงไปตรงมานะครับว่า กระบวนการในการอพยพคือเข้าใจว่าเป็นเหตุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแรงแบบนี้นะครับ และแน่นอนว่ากระบวนการในการอพยพเนี่ยมีปัญหาประตูด้านล่างจากชั้น LG ที่จะขึ้นมาด้านบนเนี่ยมันเปิดไม่ครบทุกทาง และค่อนข้างใช้ระยะเวลายาวนานในการจะอพยพคนขึ้นมาเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงนะครับ นี่เป็นบริเวณที่เป็นทางขึ้นหลักอ่ะ เป็นทางบันไดขึ้นหลักนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ปิดหมดแล้วนะครับปิดหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับไปจัดการอย่างใดนี่ครับทางขึ้นหลักตรงนี้ นี่เนี่ยนะทางขึ้นหลักตรงนี้ เพราะงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยอยู่ด้านล่างนะเรารู้สึกถึงแรงสั่นไหวค่อนข้างแรงครับ อย่างที่บอกไปผมอยู่บนเวทีเสวนากับอาจารย์เอแล้วก็ดรเอกับ อาจารย์ธนพรค่อนข้างแรงมากนะครับตอนนี้ปิดหมดแล้วนะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ลงไปทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้นะ เพราะว่าความสุ่มเสี่ยงเนี่ยมันอาจจะเกิด after shock ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เมื่อครู่เนี่ย ผมคุยกับอาจารย์ธนพรเนี่ยเราก็ เดินขึ้นมาพร้อมกันนะครับอาจารย์ธนพรบอกว่ามีท่านผู้ว่า หลายจังหวัดก็รายงานมาแล้วว่า แรงสั่นไหวเนี่ยมันสะเทือนไปถึงหลายจังหวัดด้วยกัน มีรายงานผู้บาดเจ็บด้วยนะครับแล้ว ในระหว่างที่มีการอพยพเนี่ยก็มีการสะดุดล้ม แล้วก็ บาดเจ็บกันพอสมควร นะครับดังนั้นนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อน
ที่อยู่ใต้อาคารนะครับขยับออกทั้งหมดเลยครับ
ดูนะฮะ
ขยับออกเลยครับ
นี่ครับ
ที่อยู่ใต้อาคารครับ ขยับออกทั้งหมดเลยครับ
คือใต้อาคารเนี่ย
ด้านบนเป็นกระจกนะครับ
มันเป็นกระจกที่เจ้าหน้าที่บอก
ที่อยู่ใต้อาคารขยับออกทั้งหมดเลยครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
นี่ฮะ
เพื่อเหตุผลความปลอดภัยนะครับ
นี่ครับ
พี่รปภฝากไล่หน่อยครับ
มันอาจจะมี after shock ตามมาได้นะครับท่านผู้ชมครับดังนั้นเนี่ย ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมอยู่บนเวทีเสวนาพอดีเลยนะครับ ประสบชะตากรรมเดียวกันกับดร.เอพี่เอสุชัชวีแล้วก็อาจารย์ธนพรนะ เนี่ยครับ ส่วนบรรยากาศด้านนอกยังคงดูตื่นตระหนกอยู่พอสมควร นะครับตื่นตระหนกพอสมควร ผู้คนยังออกกันอยู่ด้านหน้าแต่ตรงนี้เป็นที่ปลอดภัยแล้วนะครับแต่ที่บอกไปว่าค่อนข้างมีปัญหาในการที่จะเคลียร์คนขึ้นมาอพยพคนขึ้นมาด้านบน อันนี้ขอสะท้อนตรงๆนะครับหลังจากวันนี้เนี่ยแล้วก็สู่งานสัปดาห์หนังสือวันต่อไปเนี่ยคงต้องมีการจัดระเบียบใหม่แล้วก็คงต้องซ้อมอพยพ เลยทีเดียวแหละครับ นี่ครับด้านหน้า บริเวณด้านหน้าบริเวณด้านหน้า นะครับ